ก็สวัสดีครับ นี่ก็คือแปลงที่ ชุดนั้นก็คือที่เอามาหมัก จอกสูงๆนะนี่ฮะก็ทำเป็นแปลงดินไปแล้ว ก็คือใช้ได้แล้วเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ผมจะเอาหญ้าหวานอิสราเอลมาลงแปลงนี้ฮะเพราะช่วงนี้อากาศมันร้อนแล้วก็น้ำมันไม่ค่อยพอเพราะว่าที่นี่ใช้น้ำบาดาลกัน ก็ไม่ค่อยพอก็เลยต้องเอาพืชที่มันทนแล้งเอามาลงก่อนแต่ว่าพอถึงช่วงดีๆปุ๊บเราก็ใบของหญ้าหวานอิสราเอลนะมาหมัก เพราะว่าใบหญ้าหวานอิสราเอลมันจะมีโปรตีนสูง เอามาหมักคุมแปลงพวกนี้ฮะแล้วก็มาลงพืชอย่างอื่น นี่ครับผม ก็เห็นนะฮะ ส่วนไอ้พวกเคลหรือพวกผักโขม ผมก็จะลงเป็น แปลงแบบนี้ไปเลย นี่ฮะเอาไว้ในชายคาร่มหน่อยติดกับที่เลี้ยงไส้เดือนไว้ตรงนั้นนะครับ นี่ฮะก็เดี๋ยวก็จะลงเพิ่มเติมอีกเพราะว่าที่ พอเอาไว้มันก็เยอะอยู่ นี่ครับ ก็มันขาดน้ำนะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่วันนี้ผมก็เลยเอาแหน่แดง มาโรยหน่อยพอดีแหน่แดงมันเริ่มแก่ละบางอันนั้นนะชุดก่อนนะมันแก่ แล้วชุดเล็กๆก็จะออกขึ้นมาใหม่ก็เลยช้อนเอาออกมาก่อนแปลงนี้ก็ พอลงดินแล้วตากขึ้นมาเรื่อยๆนะอย่างนั้นฮะผมก็เอาดินมาผสมแล้วเอาดินหน้านามาผสม ก็ถือว่าใช้ได้แล้วแต่ก็คือยังไม่ได้ใช้เอาลงแปลงอันนี้เอาลงกระถาง จะลงแปลงแค่ตรงนี้ฮะ อันนี้อาจจะปลูกเป็นหญ้าหวานอิสราเอลฮะยาวไปนู่นเลยสองแปลงเนี้ย อันนี้ก็ปลูกผักกันอยู่สองแปลงนี้ ก็จะมีหัวไชเท้าก็พอดีผมปลูกลงไปในอ่างอันนี้ไม่เคยปลูกลงในอ่างก็เอาไว้ถ้ามันดีหรือว่ารอดูผลผลิตถ้าดีแล้วผมจะทำคลิป ออกมาอีกชุดหนึ่ง นี่ฮะที่ว่าใช้น้ำหมักตอนนี้มูลวัวมันหมด ผมก็เลยไม่ได้แช่ นี่ฮะแหนแดงมันเต็มผมก็เลยเอาออกเอามาใส่แปลง นี่ฮะสังเกตดูมันจะมีพวกแก่ๆที่จะขึ้นเป็นสีแดงๆเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมฮะเนี่ย ก็เลยต้องเอาออกมาเอาหน่อยให้เขาเปลี่ยนถ่ายชุดหนึ่งชุดใหม่ชุดใหม่ๆเขาก็จะออกเห็นไหมเขียวๆอย่างเงี้ยเขาก็จะออกมาเล็กๆเขียวๆสวยๆ <coughs> นะครับผม ก็ลงคลิปดูกันนะฮะเพราะว่านี้ผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะใช้แต่หมักดินอย่างเดียว เอาดินน่ะหมักอย่างเดียวอย่างนั้นยังเป็นในนี่อยู่เลยพอดีมันขาดน้ำไม่มีน้ำรดอ่ะก็เลยปล่อยให้มันแห้งไปอย่างนั้นก่อน ก็พยายามพยุงส่วนเคลพวกนี้เดี๋ยวผมจะลงกระถางให้หมด เพราะว่ามัน น้ำมันไม่พอและแดดมันจัด ก็เลยว่าเดี๋ยวต้อง แยกส่วนพวกนี้เป็น พวกผักกินใบก็เดี๋ยวไว้อย่างนี้ฮะ พอถอนทานหมดแล้วก็เดี๋ยว พักดินแล้วก็ผสมดินใหม่ <coughs> นี่ครับผม ก็อย่างที่บอกครับคือเราเน้นดินไว้ก่อนนะเพราะช่วงนี้ผมจะถ่ายทำเรื่องดินจะลงคลิปเป็นเรื่องดินไว้ค่อนข้างจะเยอะหน่อย นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีอะไร เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้หญ้าหวานอิสราเอลมาเดี๋ยวก็จะลงเป็นหญ้าหวานให้ดูเพราะผมเคยปลูกไว้3รอบแล้วตอนนั้นเลี้ยงหมู หมูมันเข้าไปลุยตายหมดเลยก็เลยต้องเอาใหม่ ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมและติดตามสวัสดีครับ